FC ทุกท่านวันนี้ได้เดินทางมาที่วัดบ้านขะยูงนะครับ ตำบลห้วยตะมอนบ่บ้านขะยูงครับเนี่ยละล่มบ่
ตำบลห้วยตามอนค่ะ
ตำบลห้วยตะมอนนะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดบ้านขะยูงนะครับ สถานที่หลวงปู่ท่านเคย อยู่ บ่อยที่สุดคือในวัดนะครับนี่คือวัดบ้านขะยูงนะครับ ที่มีร่องรอยหลวงปู่เคยเผา ตามข้างบนศาลาก็จะมีร่องรอยหลวงปู่นะครับอันนี้เดินทางมานะครับ แล้วก็จะมีรถหลวงปู่อยู่ด้วยนะที่นี่นะครับ คือวันนี้จะมา บูชาเอาขันห้าขันแปดไปไว้ที่บ้านด้วยนะครับ เพราะว่าขันห้าขันแปดที่นี่จะ คือ เป็น เขาเรียกว่าขันห้าขันแปดที่ ต้นฉบับของหลวงปู่ยังอยู่ดั้งเดิม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
จ้ะวันนี้ก็จะมาบูชาเอาขันห้าขันแปด คือต้นฉบับนี้จะเป็นของหลวงปู่โดยตรงไหมครับในขันห้าเนี่ย
จ้ะจ้ะจ้ะของหลวงปู่โดยตรงค่ะ
เคยทำมายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย
ค่ะทำมายังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย
ไม่มีค่ะ
อ๋อจ้ะ
หมากสี่บุหรี่สี่ปูสี่เงิน12 บาทผ้าขาวผืนหนึ่ง
ก็มีผ้าขาวผืนหนึ่งด้วยเนาะอ๋อ
จ้า จ้า
จ้ะ
ที่ใส่ห่ออย่างนี้ก็คือไม่ให้มันสกปรกค่ะ
จ้ะ คือเอาไปแล้วเราสามารถเอาผ้าขาวใหม่ได้ใหญ่ๆ
ค่ะ เอาออกได้ใส่เอาเงินออกได้ใส่ เงินใหม่ได้ค่ะ
นี่จะเอาไปไหว้ที่บ้านด้วย
จ้าจ้า
ครับก็เลยถือโอกาสมา ถ้าเราทำเองมันจะไม่ อาจจะไม่ครบหรือไม่อาจจะตกหล่นได้นะ
ค่ะ
แต่ที่นี่มั่นใจ
ค่ะมั่นใจค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูรีไซเคิลให้นะคะ
จ้ะคุณครูรีไซเคิลเลยนะครับ เดี๋ยว ไปจุดหนึ่งครับ ร่องรอย ก็จะมีน้ำตกสบายนะครับ โบสถ์สวยงามนะครับ มาที่นี่ก็เป็นบรรยากาศ เซลฟี่หรือถ่ายรูปได้สบายเหมือนกันที่ วัดขะยูงครับ วัดขะยูงก็อยู่เส้นทาง แยกนายเจริญนะครับ เราแยกนายเจริญก็ก่อนที่จะถึงวัดไพรก็จะถึงวัดขะยูงก่อนเด้อ FC อยู่ด้านซ้ายมือจะมีตัวใหญ่ๆนะครับ
การไหว้ขันห้าขันแปดที่นี่นะคะ เราจะเริ่มต้นในเรื่องราวของหลวงปู่ตั้งแต่เข้ามาแรกๆก็คือเรื่องขันห้าขันแปดค่ะ
จ้ะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่า ช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะ มีเรื่องเล่าว่า ตอนที่ท่านไม่สบายถ้าท่านมาอยู่ที่วัดขยูงเนี่ยท่านจะให้ชาวบ้านเนี่ยทำขันห้าขันแปดให้ท่านถวายท่าน
ครับ
ท่านก็จะมีกำลังวังชาขึ้นดีขึ้นนะคะ ทุกครั้งวันนี้ทำไมถึงเราอยากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มาแล้วเราได้ยกขันห้าขันแปดก็คือเพื่อถวายให้ท่านเหมือนเรื่องราวสมัยแต่ก่อน การที่เรามาขอพรที่นี่ไม่ใช่เราจะมาขอพรอย่างเดียว
ครับ
เราก็เหมือนว่าได้มาไหว้ครูบาอาจารย์ การไหว้ครูบาอาจารย์ก็คือเพื่อที่จะให้ ตัวเราเองเนี่ย เป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็หลวงปู่สวงเองที่ว่าบอกว่าถ้าถวายท่านเมื่อไหร่ท่านมีกำลังเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เราขอพรนะเราขออย่างเดียวเลยเหรอเราก็น่าจะให้กำลังท่านหน่อยเพื่อที่ท่านจะได้แบบว่าช่วยเหลือเราได้นะคะ
ครับ ช่วยเหลือเราได้นะครับ
ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่า เขาพูดอะไรนะอย่าผลักภาระให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา
จ้ะ อันนี้
<laughs> ก็คือต้อง
เป็นต้นฉบับ
รู้จักให้รู้จักการ รับนะคะ
อันนี้
อันนี้คือหนึ่งในเรื่องราว ถ้าเราตีความหมายของขันธ์ห้าขันธ์แปดของที่นี่เริ่มต้นเลยนะคะ
มาเลียเด้อ
จ้าเลียเฮ้ยนี่ ค่ะขอบคุณค่ะ
คู่ขันบอกปูกับปัวคู่ขันอ๋อ
มีทกซาก
อ๋อจ้ะ ตรงไว้หลวงปู่ ต้นฉบับของแท้จริงๆก็คือที่นี่เด้อ FC นะครับ มีหมากพลูบุรี
ทำไม มันตัดไม่ได้เลยฮะ แป๊บนึง
เอาหลวงปู่ไม่ให้ไปหรือเปล่าเหนียว
มันเหนียว ไม่หรอกเอาจ้า
ใหญ่มัวบาลุบเราปะ
บ้านเลขหกหกตาก็หกยายก็หก
แต่ยายได้แล้วเลย66
ตาก็บ้านหกหน่วยยายก็บ้านหกหน่วย
โอดใบคนละ6
หกตั้งทีเนี่ย
ก็เป็น66เลยบ่
นี่น้อยค่ะ
โอ้สงสัยมั้งเลขรถหลวงปู่ก็99 9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ
อืม
จ้ะเออ
เรา
เป็นภาพนั่งสมาธิ หมายถึงว่าความหมายภาพนี้ใครได้ภาพนี้ก็คือ ดับร้อน
รับร้อน
ครับก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนฉุนเฉียว
อืม อืม
หลวงปู่เนี่ยให้ดับด้วยสมาธิ
ครับ
เพื่อให้เกิดปัญญาแล้วที่สำคัญที่สุดคือให้นึกถึงบุญครับคนที่ได้ภาพนี้ส่วนมากทำบุญเยอะครับแต่ไม่ค่อยนึกถึงบุญนึกถึงทาน
โอ้ อืม
มีแต่ทำให้คนอื่น
ครับ
ของตัวเองไม่ค่อยมีครับประมาณนี้หลวงปู่เลยให้นึกถึงแล้วก็ทำอยู่กับภาพนี้ก็คือออยเตียนพนม ก็คือจงให้ทานภูเขา
ให้ท่านภูเขา
หมายถึงอะไรให้ทานภูเขาก็คือออยเตียนก็คือให้ทานให้นึกถึงทาน
นึกถึงทาง
ทานที่เราเคยทำถ้านึกถึงยิ่งใหญ่มากมันจะกองยิ่งกว่าภูเขาและจากนั้นให้ขอ
เอลองหันมาทางนี้ที่รู้สึกว่าย้อนแสงนิดนึงโอเค อืม
แล้วก็ให้ขอจากตัวเอง
อืม
ก็คือหมายถึงว่าขอด้วยบุญเราเองนี่ก็คือหนึ่งหลักธรรมที่หลวงปู่เขียนไว้ด้านบนครับออยเตียนพนมใช้ในการสอนลูกศิษย์ลูกหาคนที่มาเที่ยวที่นี่ว่าคุณไม่ต้องวิ่งหาบุญ
โอ้ยเตียนพนม อืม
คุณไม่ต้องไปวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวเองก็คือบุญและทานที่เราทำแต่ปัจจุบันคือคนไม่ค่อยนึกถึงก็เลยขึ้นอยู่กับภาพจับได้ภาพนี้พี่ต้องนึกถึงบุญถึงทาน
อืม
ที่เคยทำนั่นเองครับ
ที่เคยทำ แสดงว่าหลวงปู่เลือกให้ถูกแล้วเนี่ย นี่นึงเหตุการณ์ที่ว่าไฟไหม้เป็นยังไงนะ
อ๋อเหตุการณ์ไฟไหม้ก็
มัน มีอะไรมากมาย
ช่วงนั้นก็คือพวกผมเนี่ยออกเดินทางไปถวายจังหัน
ครับ
อยู่ที่ปางกูครับ แล้วก็กลับมาไฟฟ้าอากาศมันร้อนวันนั้นเนาะ
ครับ
มันร้อนจัดมากแล้วคราวนี้สายไฟเนี่ยครับ spark กับเด็กตัวนี้เด็กหลายคนตัวนี้
โอ้แต่ก่อนศาลานี่จะอยู่ตรงนู้นเนาะ
นี่อยู่ที่ต้นไม้ครับอยู่ที่ต้นไม้
เคยเห็นอยู่เคย
แล้วก็สายไฟเนี่ยมันร้อนมันเกิดการละลาย
ครับ
พอละลายก็ spark ไฟก็พระเลยเขาประชุมอยู่ อันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหรือเปล่าเนี่ยที่ตอนมานักท่องเที่ยวก็มานั่งอยู่นี่เห็นก็เลยเรียกกันมาช่วยดับไฟ
โอ้
แต่ก็โชคดีว่านะครับเหลือหลังนี้นี่จุดนี้ที่ว่าไฟไม่ไหม้
อันนี้ก็คือไม่
ไหม้หมดเลยครับตรงนี้
อันนี้ทำไมบนครับนี่
นี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เพิ่งเปลี่ยนเสร็จครับ
พี่ลองพาไปดูสิแต่ว่ารถหลวงปู่ไม่โดนไม่เป็นไรเลย
อ๋อพระครูท่านเข็นออกครับ
เข็นออกก่อน
ครับเข็นถอยหลังไป
พอเข็นออกปุ๊บทะเบียนออกเลย
ก็เลยออกไปทะเบียน 0990 ถอยหลังไงพี่ถอยหลังก็90
09 อ๋อ แสดงว่าไม่มัน ลุกสูงเหมือนกันเนาะ
ก็นี่ครับจากไม้นี่ครับดูต้นไม้กับต้นไทรที่ไฟไหม้ครับ
ดูต้นไม้ โอ้นี่ ก็ยังมีรอยเลยเนาะ
ครับหน้าที่เหล็กดูได้เลยครับดำคือมันร้อนจัดมันไม่ค่อยเป็นปกติขึ้น
ตอนนั้นเข็นรถออกถอยหลัง ทะเบียนก็ออกตามหลังเลย09เต็มเต็มเลย0999นะทะเบียนรถออกไปแล้วนะ FC รถหลวงปู่สวง นี่ครับ อ๋อ เปลี่ยนใหม่แต่ก่อนไฟไหม้นะ FC ไฟไหม้ตรงนี้เปลี่ยนหลังคาใหม่มาแล้ว ตามเสาตาม
ป้าไหลเป็นป้าไหลเหมือนกัน
ครับเป็นแนวทางเดินอยู่วัดบ้านขยูงนะครับ สาธุสาธุ
แต่ช่างว่าเดี๋ยวจะซื้อสีแดงเรียนเมื่อบาน แดงนั่นก็ ได้จะสนุก
สาธุสาธุ ครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาวัดบ้านขยูงนะครับ ตำบลห้วยตะมอนฝากทะเบียนรถด้วย FC นะครับทะเบียนรถ2คัน09ออกไปแล้วนะครับ09ออกไปแล้วแอดก็มาบ่อยนะครับ ก็ยังมีร่องรอยน้ำฉีดน้ำอยู่ มาดูคันนี้อีก โอ้นี่ อันนี้ก็เหมือนกันกับ669เนี่ยเลขยังไม่ออกได้669เลขสวนกัน5066 5066นะครับอ่ะ FC เป็นแนวทางเด้อนะครับ ไฟไหม้เมื่อ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไฟไหม้ ตรงลานจอดรถไฟไหม้นานหรือยังครับเนี่ยเพิ่งก่อนเลขออกบ่
กี่วันแล้วพี่เองอะ
วันนั้นเราไปวันที่อะไรนะ
วันที่เท่าไหร่เนาะวันที่20
ต้องไปดูในเฟซบุ๊กนะ
25 26 27นี่ประมาณนี้นะ
ก่อนหวยออกนะ
วันหวยออก
ก่อนให้ออก
ครับวันหวยออกเยอะวันนั้นน่ะมันก็ธรรมดาเนาะเรื่องหลวงปู่เนี่ยมันก็มีเรื่องราวทุกที่ทุกทางก็วันนั้นที่บอกว่าไฟไหม้ใช่ไหมถ้าข่าวสารในหมู่บ้านขยูงบอกว่าไฟไหม้เอาไฟไหม้ตรงไหนกันเขาก็บอกว่าไฟไหม้อยู่ตรงจุดที่ขันห้าขันแปดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ จ้ะ
แล้วทีนี้เนี่ยตรงจุดขันห้าขันแปด วันนั้นไฟไหม้ช่วงเย็นหวยลาวมันออกตลอดใช่ไหม
ครับ
หวยลาวมันจะออกตลอด ไฟไหม้ตรงไหนไฟไหม้ตรงจุดที่ขันห้าขันแปด
มันก็ออกคณะ58 ประจำ
จุด มันก็ออก 58
โอ้
คือแบบชาวบ้านขยูงถูกกันเยอะนะวันนั้นอ่ะ
ถูกเยอะ
ใช่ก็คือแบบ
อืม
เอ้าคือไอ้คนที่พูดก็บอกว่าเฮ้ยไฟไหม้ที่วัดนะไฟไหม้ตรงไหนล่ะที่จุดขันห้าขันแปดเขาก็ซื้อ58
อืม
มันก็ออกเลย
เข็นรถนี้ออกถ้าใครซื้อก็ถูกเนาะ09 เนี่ย
ตอนนั้นคือหลวงพ่อก็รีบเข็นออกธรรมดาเนาะก็กลัวมันลามไงก็เข็นออกพอเข็นออกมันก็ออกวันนั้นคือไอ้หวยออกมาก็คือ09
09 ข้างหน้าเข็นถอยหลัง
วัน ใช่พอหวยออกใช่90 09นี่แหละก็คือออกเลย
อืม ออกเลยอ๋อ
คือง่ายๆ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนง่ายๆแต่เราก็อาจจะเป็นเรื่องดวงด้วยอะค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะพูดถึงว่าถ้าดวงถึงคนก็ถึงก็ถูกหวยกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนอะเนาะ
จ้ะแล้วแต่ดวง
ค่ะแล้วแต่ดวง <laughs> โอ้ยวันนั้นเนาะ
แต่งวดนี้นะมี งวดนี้พอจะมีดวงไหมงวดนี้นี่
เป็นหนูน่ะหนูไม่มีหรอกหนูน่ะยิ่งหนักกว่าทุกคนเพราะหนูเคยสาบานกับท่านว่าหนูจะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อเลขเลย
หวยอีกเลยหนูเคยถูกครั้งหนึ่งตอนหนูไปเรียนมหาลัย หนู ตอนนั้นคือเงินเหลืออยู่200กว่าบาทเนาะ แล้วหนูคิดว่า พ่อยังไม่ส่งให้เพราะอีกวันหนึ่งถึงจะส่ง วันนั้นลอตเตอรี่ออกพอดีเราก็เลยบอกว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ปูบอกหนูหน่อย หนูซื้ออะไรก็ได้แค่ใบเดียวให้หนูถูกหนูจะไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินแล้ว แล้วมันก็ถูกจริงๆแต่หนูพูดว่าให้ถูกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายและจะไม่ซื้ออีกเลย
อืม บอกงี้เลยครั้งเดียวครั้งสุดท้ายอ๋อ
แล้วมันวันนั้นก็ถูกนะ จับอะไรมาก็ถูกก็คือถูก แต่มันก็ไม่ถูกอีกเลย ค่ะแล้วหนูก็มาแก้คำสาบานที่นี่แหละเพราะอยากถูกหวย
อ๋อแต่
แก้คำสาบาน
แกคำสาบานก็ยังไม่ถูก
ที่ศาลาไม้หลังนี้แหละ ก็แบบว่าเป็นการแบบเปิดโทรศัพท์ไว้แล้วคุยกับเพื่อนเราจะคุยยังไง เราจะขอสมากรรมหลวงปู่ยังไง พอสมากรรมเสร็จปุ๊บโทรศัพท์ดับพรึบ แล้วก็พังเลย แล้วเราก็เลยได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่หมด10,000
อืม
กว่าบาท
อ๋อ
ค่ะก็คงจะไม่ได้ซื้อแล้วล่ะหวย
ปูไม่ให้แล้ว
อย่าซื้อปู่ไม่ให้หรอกค่ะ
อืม
ก็ถือว่า ก็ไม่เป็นไรแต่พูดถึงว่านี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งถ้าเรามองเนาะ
แต่ขอพรอย่างอื่นได้ใช่ไหม
ค่ะ อย่างเงินก็ได้ค่ะถ้าคิดว่าเราขอในเรื่องที่ดีๆมันได้หมดแหละค่ะ
อืมได้ทุกอย่าง
ถ้าความคิดบวกมันก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ก็ขอให้ทุกคนนะคะก่อนขอพรก็ทำใจให้ใสบริสุทธิ์ แล้วเราก็จะได้รับพรนั้น
ครับแล้วเชิญชวนใครมาวัดขยูงให้ทำอะไรบ้างครับมาที่นี่ขอ
ค่ะ มาที่นี่นะคะ
ประชาสัมพันธ์ อันดับแรกเลยอ่ะ
ทุกคนนะคะมาวัดเนี่ยก็คืออาจจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจนั่นแหละเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเราคาดหวังในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะให้มันสมหวัง การมาที่นี่ เราอาจจะตั้งใจแบบนั้นหอบความหวังของเรามาที่จะขอพรกับหลวงปู่ให้หลวงปู่ให้พรเราพอมาถึงนี่เราจะได้ขอพรปู่ตั้งแต่แรกแต่ว่าขันธ์ห้าขันธ์แปดที่เราพูดถึงจนถึงสุดท้ายข้างบนนะคะข้างบนศาลาไม้ก็มีเรื่องราวหลวงปู่อยู่เต็มที่จะมี เขาเรียกว่าธรรมวิหารีนะคนคอยแนะนำการท่องเที่ยว ในการอธิบายให้เรา ฟัง ให้เราฟังแบบมีความสุขที่สุด แล้วทีนี้เราลงมาไหว้ปู่องค์นอนสุดท้ายนะคะ แต่ทุกกิจกรรมที่นี่จะทำให้เราเพลิน ให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทุกข์กายทุกข์ใจ ให้เรามีความสุขที่เราอยู่ตรงนี้ นั่นแหละค่ะ คือการได้ สร้างพลังกายพลังใจที่เราจะสู้กับปัญหาที่เราพยายามเบรกมาเพื่อขอพรหลวงปู่ทั้งหมด กลับไปก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ เพราะใจเราดีเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดคือมาแล้วทุกคนจะได้มีรอยยิ้มกลับไป เป้าหมายของทางวัดบ้านขยูงคือทุกคนมาแล้วสุขแล้วมีรอยยิ้มกลับไป
ครับ
แล้วทุกคนจะได้ กำลังใจที่จะไปทำงานต่อที่จะไปสู้ชีวิตต่อ อันนี้สำคัญที่สุด
แล้วใครอยากดูต้นฉบับของหลวงปู่จริงๆให้มาที่นี่ขันห้าขันแปด เนาะ
ค่ะแต่จะบอกว่าต้นฉบับจริงๆไหมหนูก็ไม่กล้าการันตีแบบนั้น
ต้นฉบับ
เพราะว่าขันห้าขันแปดแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
จะมีเหมือนกัน
แต่ความพิเศษของขันห้าขันแปดที่นี่ อย่างที่หนูบอกว่าเดี๋ยวดูนะคะ อันนี้คือ
ขอดูหน่อยสัก
อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่สดนะ แต่ว่าหมากมัน
อากาศ มันร้อน
อากาศมันร้อนมากเลยนะคะอ่ะอันนี้ยังใหญ่อยู่เพราะว่าพี่เขาตัดใหญ่อยู่
อากาศมันร้อนอ่ะ อันนี้ขอดูหน่อยครับ มีอะไรบ้างเนี่ยเพื่อ FC
อันนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าขันห้าขันแปดนะคะ
มีอะไรบ้างมีหมาก
มีพีเอมี หน่วย
พลู
มีพลู มีบุหรี่
มีบุหรี่ซีพลูซี
นะคะ แล้วก็มี หมาก
หมาก
สี่นะคะ ส่วนธูปเทียน จริงๆอย่างกรวยนะคะ แต่ก่อนเราจะเป็นกรวยม้วนนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กรวยแบบไหน อันนี้เราทำแบบนี้ก็ได้นะคะ กรวยม้วนเราต้องดึงธูปออกแล้วก็ใส่เรียง แต่อันนี้คือเราคิดว่าเราจัดแบบนี้มันดูดีกว่า แล้วก็เลยทำเป็นกรวยแบบนี้เอา
เห็นว่าหลวงปู่สวงท่านไม่มีแรงก็จะให้ชาวบ้านทำขันห้าขันแปดถวายท่านใช่ไหม
ตอนที่หลวงปู่สวงมาอยู่ที่นี่หนูเคยได้ข้อมูลจากชาวบ้านขยูงว่าหลวงปู่สวงไม่สบายชาวบ้านจะถวายขันห้าขันแปดให้หลวงปู่สวงก็จะมีแรงขึ้นนะคะ การที่เราให้ทำแบบนี้คือต้องการที่ให้เราได้รับรู้เรื่องราวข้อมูลของหลวงปู่ในส่วนตรงนี้ด้วย
จ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือให้เรานึกถึงบรรยากาศเรื่องราวเก่าๆว่า การที่เราจะไหว้ปู่ก็ต้องมีขันห้าขันแปดพวกนี้นะคะ แล้วเงินอีกเท่าไหร่นะคะพี่เอ
12 บาท
เงิน12 บาทนะคะ
เงิน 12 บาทนะครับ
มีเงิน12 บาท ในนี้12 บาทอยู่ไหนเนาะ
อยู่ใต้ผ้า
อยู่ใต้ผ้าใช่ไหม เงินอยู่ใต้ผ้าเพราะเราจะ
เงินก็จะ 12 บาท
ใส่ไว้ในผ้านะคะ ไม่ให้มันหลุดไปเงิน12 บาท การเรียงนะคะ การเรียงหมาก ต้องเรียงแบบนี้นะคะ เห็นอันนี้ตรงปลายมันนะ ต้องเรียงให้มันตรงๆ ให้มันสวยๆ แต่อันนี้คือเรา ถือไปถือมาเนาะนักท่องเที่ยวยกไปยกมากันจะต้องเรียงอันนี้ให้ปลายมันอยู่ด้านบนทั้งหมดนะคะ
อืม ครับ
ค่ะอันนี้วิธีการเรียงหมากพลูให้สวยงาม เพราะว่าเขาบอกมีความเชื่อว่าทำอะไรก็ไม่ติดขัด
โอ้ความสวยงามคือทำอะไรไม่ติดขัดแต่ถ้าขัดกันไขว้ไปไขว้มาก็จะมันจะขัดเนาะ
ให้ราบรื่น ใช่ เพราะพูดง่ายๆคืออีรุงตุงนังอายุอายะนะคะ
อืม มันจะขัด
อันนี้เราก็จัดวางให้มันเรียบร้อยนะคะจริงๆเราพยายามจัดวางให้นักท่องเที่ยวให้เรียบร้อยแต่บางทีเขาอาจจะไม่รู้กันเนาะถือไปก็ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะจริงๆวิธีการถือมันต้องถือให้เรียบร้อยนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกันจริงๆมันก็ต้องขยับอันนี้คือเราเก็บมาจากที่เขาไหว้แล้วก็อาจจะ ไม่เสมอกันเท่าไหร่นะคะเราต้องค่อยๆจัดค่อยๆวางนะคะแล้วก็เอาไปวางไว้ให้ท่านดีๆนะคะ
ครับ แล้วใครมาที่นี่ก็ต้องเอาไปไหว้ปู่ได้นะครับ
ค่ะ
ขอพรหลวงปู่
อันนี้ก็เหมือนอย่างตรงนี้นะคะที่พี่
อืม
ได้บูชาไปถ้าใครอยากได้นะคะก็บูชาไปได้แต่ว่าถ้าไปถึงก็ต้องจัดเหมือนที่เราว่าเพราะว่าธรรมดาเนาะ
ต้องไปจัดใหม่เนาะอืม
ค่ะมันของ handmade อยู่แล้วทำด้วยมือทั้งหมดก็คือไปจัดวางเรียงให้มันสวยงามใหม่นะคะ
ครับ
อันนี้ก็ถือเนี่ยแบบเนี้ยคือเรียบร้อยที่สุดแล้วนะคะ
ครับอันนี้เรียบร้อย IFC ดู
นี่อันนี้ค่ะนี่ค่ะ คือจัดได้เรียบร้อยดีนะคะ
เงิน12 บาทถ้าใครมีเงินแสนก็มาวางได้เลยนะครับหลวงปู่ยังชอบ
<laughs>
<laughs> ครับอ่ะ
ใช่